ค่ะพันธุ์พริกโดยทั่วไปในประเทศไทยเลยนะคะตอนนี้ก็คือมีอยู่2พันธุ์ด้วยกันก็คือเป็นพันธุ์ผสมปล่อยพันธุ์ผสมปล่อยเนี่ยก็เป็นพันธุ์ที่มีการเก็บรักษาเป็นพันธุ์ดั้งเดิมเป็นพันธุ์พื้นเมืองมีการเก็บรักษาไว้ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษอะค่ะแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็นพันธุ์ลูกผสมก็คือ F1 Hybrid อันนี้เป็นพันธุ์ที่มีการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์มีการพัฒนาอย่างเช่นพันธุ์พริกมันดำ1พริกหยวก1แล้วก็พริก หนุ่ม1แล้วก็พริกมัน CA 365ของที่เราพัฒนาโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนค่ะในแต่ละพันธุ์นะคะมีลักษณะเหมาะสำหรับทำพริกแห้งมีลักษณะเหมาะสำหรับ อุตสาหกรรมก็คือเราคัดเลือกมาเพื่อ support ให้กับอุตสาหกรรมแปรรูปค่ะเพื่อลด ปริมาณการนำเข้าของพริก ที่ประเทศไทยนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยการ ที่จะเลือกสภาพแวดล้อมหรือว่าเลือกแปลงปลูกที่จะปลูกพริกเนี่ยก็คือพริกเนี่ยจะชอบลักษณะที่เป็นดินร่วนเป็นปนทรายก็คือ เป็นพื้นที่ดินชื้นก็คือไม่มีน้ำขังเนี่ยค่ะแล้วก็ pH ประมาณ 6.5 ถึง 6.8 อะไรเงี้ยค่ะ ที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพริกแล้วก็อุณหภูมิในพื้นที่ ที่สามารถปลูกได้ค่ะถ้าเป็นพริกใหญ่เนี่ยก็ประมาณ25 ถึง 30 องศาเนี่ยก็ เหมาะที่จะเจริญเติบโตได้ในพริกผลใหญ่ค่ะ ค่ะก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีพีทมอสมีป้ายแท็กเนี่ยสำหรับใส่ชื่อพันธุ์แล้วก็วันที่ปลูกมีดินสอแล้วก็มีป้ายเขาเรียกว่าไม้ mark อะค่ะหมายถึงว่า เป็นที่เจาะหลุมไม้สำหรับเจาะหลุมเพื่อที่จะให้ ต้นกล้าของเราเนี่ยจะมีความสม่ำเสมอมีระยะที่เท่ากันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีไม้สำหรับปาด พีทมอสที่อยู่ในกระบะเพาะแล้วก็เป็นกระบะเพาะก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันหลายขนาดแต่สำหรับพริกเนี่ยก็จะใช้104หลุมหรือว่าขนาด105หลุมและอีกขนาดหนึ่งก็คือขนาด72หลุมเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับการปลูก สำหรับการเพาะกล้าพริกวัสดุเพาะที่เป็นพีทมอสอะค่ะเราก็จะมาดูว่าโอเคมันมีความชื้นเหมาะสมที่จะสำหรับใช้ในการเพาะกล้าไหมก็คือโดยจาก มีการเช็คก็คือ ลองใช้มือค่ะกำดูถ้าสมมุติว่า มีความชื้นที่เหมาะสมเนี่ยลักษณะของการกำเนี่ยมันจะกำแล้วก็เมื่อเราแบมือออกอะค่ะวัสดุเนี่ยมันจะจับตัวกันเป็นก้อนแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีความชื้นเยอะเกินก็คือมันจะมีน้ำที่ออกจากง่ามมือง่ามนิ้วอะค่ะก็คือนั่นแสดงว่าความชื้นในพีทมอสเนี่ยเยอะเกินไปควรที่จะเติมพีทมอสลงไปอีกแต่ถ้าเมื่อกำแล้วก็แบออกเนี่ยพีทมอสมีการกระจายตัวออกจากกันเนี่ยแสดงว่าความชื้นในพีทมอสเนี่ยไม่เพียงพอต้องเติมน้ำลงไปค่ะหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ เมื่อได้ความชื้นคงที่แล้ววัสดุ หรือว่าพีทมอสเนี่ยเหมาะสมที่จะใช้ในการเพาะเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการก็คือโดยเอาพีทมอสเนี่ยใส่ในกระบะเพาะพอใส่เสร็จหลังจากนั้นก็กระเทาะแค่1ครั้งแค่1ครั้งเพราะถ้ามากกว่า1ครั้งเนี่ยมันจะทำให้วัสดุเพาะเนี่ย แน่นเกินเมื่ออยู่ในกระบะเพาะ พอหลังจาก1ครั้งเนี่ยเราจะสังเกตดูเราจะเห็นว่ามันมีการลดตัวของพีทมอสลงหลังจากนั้นก็เอาพีทมอสเนี่ยมาเติมอีก1ครั้งแล้วก็ปาดด้วยไม้ปาดค่ะพอเสร็จ ในการเตรียมพีทมอสลงในถาดเสร็จอะค่ะก็เอา ไม้สำหรับเจาะหลุมเพื่อที่ ให้เมล็ดเนี่ยมีความสม่ำเสมอโดยการเจาะลงไปแล้วก็ เจาะทุกหลุมทุกหลุมเลยค่ะให้ครบหลังจากนั้นนำเมล็ดหยอด เมื่อเราหยอดครบทุกหลุมเสร็จให้เอาพีทมอสเดิมเมื่อกี้ค่ะที่ผ่านการปรับความชื้นแล้วเอามาใส่ลงใน ก็คือเรียกว่าเป็นการปิดหน้าหลุมอะค่ะหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยก็เขียนแท็กก็คือเป็นป้ายชื่อโดยมีชื่อพันธุ์ แล้วก็มีวันที่ปลูก แต่ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ป้ายแท็กอันนี้อย่างเดียวก็ได้อาจจะใช้เป็นกล่องนมเป็นวัสดุรีไซเคิลก็ได้ค่ะ โดยปักที่ ถาดแต่ละถาดหลังจากนั้นนำไปวางไว้ในโรงเรือนหรือว่า ในที่โล่งแดดร่มรำไรค่ะแล้วก็ใช้สแลนสีดำเนี่ยปิดเพื่อป้องกันเวลาเรารดน้ำไม่ให้น้ำเนี่ยโดนพีทมอสโดยตรงแล้วก็เป็นการรักษาความชื้นในระหว่างที่ต้นกล้าจะงอกด้วยค่ะ ระยะเวลาจากการเพาะเนี่ยมันจะเริ่มงอกเนี่ยประมาณ7วันหลังจากนั้นประมาณ14วันเนี่ยอาจจะ เริ่มงอกแล้วก็เริ่มมีใบเลี้ยงค่ะ สำหรับแปลงปลูกที่เราจะใช้ ที่เราจะเตรียมสำหรับการปลูกพริกอะค่ะก็คือ ควรมีที่ขนาดสูงประมาณ1เมตรเพื่อป้องกันการน้ำท่วมคือโดยลักษณะทั่วไปของพริกเนี่ยจะไม่ชอบ น้ำท่วมขังก็คือชอบชื้นแต่ไม่แฉะดังนั้นการเตรียมแปลงหรือการยกแปลงให้สูงเนี่ยค่ะ มันจะช่วยในเรื่องของระดับน้ำที่จะ ทำให้รากพืชเน่าได้ค่ะ และระยะห่างระหว่าง ระหว่างต้นนะคะที่จะปลูกก็คือประมาณ 50 คูณ 50 เซนเป็นระยะที่แนะนำถามว่า น้อยกว่านี้ได้ไหมก็คือ เมื่อถ้าสมมุติว่าน้อยกว่า 50 เซน ต้นนะคะมันจะชิดกันเกินไปทำให้ เกิดการสะสมของโรคพอเมื่อเกิดการสะสมของโรคเนี่ยก็คือเมื่อต้นชิดเนี่ยมันมีความชื้นถูกไหมคะพอมีความชื้นเนี่ย การที่ ต้นเนี่ยจะเกิดการสะสมของโรคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เกิดขึ้นได้ง่ายทำให้เกิดการระบาดของโรคได้ง่ายด้วยเช่นพวกโรคแอนแทรคโนสซึ่งเกิดจาก ความชื้นบริเวณทรงพุ่มเมื่อมีปัจจัยมีเชื้อโรคอยู่ในพื้นที่แล้วและมีความชื้นเข้ามามันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ ค่ะก่อนทำการย้ายกล้าค่ะประมาณ1อาทิตย์เราจะทำการงดน้ำ โดยเขาเรียกว่า hard planting ค่ะโดยการ ทำให้ต้นพืชเนี่ยแข็งแรงก็คือหรือว่าทำให้ต้นพืชเนี่ยมีการสะสมอาหารมากขึ้นก่อนที่จะย้ายไปสู่สภาวะแวดล้อมที่ โดนแดดโดนฝนโดยวิธีการก็คือ งดให้น้ำสลับกับการให้น้ำทำไปเรื่อยๆประมาณ7วันค่ะหลังจากนั้น เมื่อครบ7วันก็สามารถที่จะย้ายลงปลูกได้โดยลงแปลงก็คือระยะห่างระหว่างต้นประมาณ50 คูณ 50ที่ได้กล่าวไปแล้วตั้งแต่ต้นหลังจากนั้น ย้ายไปครบประมาณ7วันหลังจากลงแปลงอะค่ะโดย ทำการให้น้ำทุกๆวัน ตอนเย็นถ้าสมมุติว่าให้น้ำแบบระบบสปริงเกอร์ต้องเปิดเช้าเย็นแต่ถ้าให้น้ำตามร่องก็ อาจจะวันเว้นวันหรือว่า1วันครั้งต้องดูตามสภาพอากาศ หลังจากนั้นครบ7วันเมื่อย้ายปลูกให้ใส่ปุ๋ย 4600 อัตราประมาณ20 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะหลังจากนั้นให้ใส่สลับ ปุ๋ยสูตร เสมอ 15 15 15 ค่ะก็คืออาทิตย์ละครั้ง สลับกับ 4600 อาทิตย์ละครั้งหลังจากนั้นประมาณ 90 วันเนี่ยจะเริ่มเก็บเกี่ยว พริกผลใหญ่เนี่ยจะเริ่มสุกแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ เมื่อทำการเก็บเกี่ยวเนี่ยควรที่จะเก็บมาไว้ที่ร่มทันทีเพื่อไม่ให้ผลผลิตเนี่ยโดนแสงแดดแล้วก็ทำให้แบบการขนส่งแล้วก็การเก็บรักษาเนี่ยสั้นลงค่ะดังนั้นควรที่จะนำมาเก็บไว้ที่ร่มแล้วก็ แพ็คใส่ถุงปกติการส่งตลาดส่งแม่ค้าเนี่ยค่ะเขาจะทำถุงละ10 กิโลโดยจะเก็บแล้วก็มาเรียงใส่ถุงค่ะ
พอปลูกมาระยะได้สัก ครึ่งสัก15 วันเนี่ยค่ะก็ดูว่ามีเพี้ยไหมถ้ามีเพี้ยเราก็ฉีดเพี้ยแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรดน้ำนี่ รด2 เวลานะคะเช้ากับเย็นค่ะ ถ้าดูว่าถ้ามันเปียกมากก็เว้นได้ค่ะสัก2 วันขึ้นทีได้ค่ะ ผลผลิตการเก็บนี่ก็เริ่มจาก2 เดือนประมาณนะคะ มันจะมากน้อยกว่านี้ก็ไม่กี่วันนะคะ
ค่ะสำหรับเกษตรกรที่จะปลูกพริกผลใหญ่อะค่ะควรที่จะปลูกถ้าจะให้ผลผลิตสูงให้ผลผลิตดีแล้วก็ผลผลิตสูงเนี่ยควรที่จะปลูกในช่วง เพาะกล้าในช่วงประมาณเดือนปลายเดือนกันยาหรือว่าต้นเดือนตุลาค่ะเพื่อให้เข้าสู่ฤดูหนาวค่ะอันนี้คือเป็นช่วงที่ผลผลิตดีที่สุดแต่ว่าอีกช่วงหนึ่งก็คือในช่วงฤดูฝนก็สามารถปลูกได้แต่ว่าในช่วงของฤดูฝนเนี่ยควรระมัดระวังเรื่องของการดูแลรักษามากเป็นพิเศษในเรื่องของโรคที่จะเข้ามาอย่างเช่นโรคแอนแทรคโนสเพราะว่าเป็นโรคที่สำคัญสำหรับพริกในปัจจุบันเป็นโรคที่เกิดการระบาดมากค่ะแล้วก็เกษตรกรที่จะ ปลูกพริกเนี่ยควรที่จะดูกำหนดช่วง ของราคาค่ะเพราะว่าราคาเนี่ย แต่ละช่วงเนี่ยมี ผลต่อ ต้นทุนแล้วก็กำไรที่เกษตรกรจะได้ดังนั้นการดูช่วงราคา ที่ราคาขึ้นลงเนี่ยของตลาดเนี่ยค่ะก็มีส่วนที่ สำคัญค่ะสำหรับเกษตรกรที่สนใจจะปลูกพริกนะคะก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะก็สามารถที่จะสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลพันธุ์พริกแล้วก็ข้อมูลการปลูกพริกหรือว่าขั้นตอนวิธีการการปลูกพริกได้ค่ะ